<sighs> วิดีโอบล็อกตอนที่แล้วผมคิดว่า setting มันก็ดูเลอะเทอะแล้วนะครับ กลายเป็นว่าวิดีโอบล็อกตอนนี้ setting แม่งเลอะเทอะกว่าเดิมอีก คือมี rack ใบเนี้ยอยู่ข้างหน้า เพราะว่าในวิดีโอบล็อกตอนก่อนหน้าผมได้อธิบายไว้แล้วว่า wireless in-ear monitor ถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นจะต้องได้ผลลัพธ์แบบมืออาชีพ คุณสามารถที่จะ control ระยะการใช้งานหวังผลได้อย่างที่คุณต้องการ แล้วก็ทำให้ระบบมันเสถียรที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เป็นมิตรกับ wireless microphone ที่มาใช้ความถี่ย่านเดียวกัน คุณจำเป็นต้องมี combiner แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากที่จะเสียเงินเพิ่มอีกอย่างน้อยๆครับ ครึ่งแสนเพื่อที่จะไปซื้อ combiner แล้วก็ใส่อากาศใบพัดมาใช้ มันมีวิธีเลี่ยงอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณใช้อะไรก็ตามที่เป็นไร้สาย คุณเจอปัญหานี้วันยังค่ำครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เมื่อวานนี้ ผมดันเอาเรื่องนี้เนี่ยไปคุยกับเจ้าของร้านดนตรีย่งเสง ห้างดนตรีย่งเสง ผมก็คุยไปขำๆเลยว่าเออเนี่ย combiner มันขายยากนะ ราคาก็แพงนะ นู่นนี่นั่นเนี่ยเพิ่งทำวิดีโอบล็อกไป blah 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 กลายเป็นว่าเขาตอบกลับมาอย่างง่ายๆครับ คุณโต ไม่สะใจเลยอะไม่มีของโชว์ลูกค้า คุณโตเอามาโชว์หน่อย เนี่ยทั้งใบเลยเนี่ย อันเนี้ยเซตนี้เนี่ยครับ คือ Sennheiser IEM G4 เป็นเซตเดียวกันกับที่ใช้ในงานค็อกเทลที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เซตนี้คือเซตตรงๆ เป๊ะๆเลยครับ เขาบอกกับผมบอกว่าไหนๆคุณโตเองเนี่ยก็มี Sennheiser อยู่แล้ว แต่คุณโตไม่คิดจะเอามาโชว์ อ่ะไม่เป็นไร คุณโตเอาเครื่องของย่งเสงไป แล้วโชว์ให้หน่อยก็แล้วกัน จะได้เห็นไปเลยว่า product ของ Sennheiser เนี่ยเวลาใช้งานจริง มันเป็นอย่างไร เวลาที่เอามาต่อร่วมกัน มันเป็นอย่างไร ซึ่งผมก็บอกเลยว่า มันก็คงจะไม่ต่างอะไรจากวิดีโอบล็อกตอนก่อนหน้า นอกจากที่เราจะได้มาดูประสิทธิภาพของอุปกรณ์เหล่านี้ แบบระบุรุ่น ระบุยี่ห้อนั่นเองครับ มีตัวส่ง 4 ตัว ต่อสาย DC 4 เส้น ก็คือต่อปลั๊กธรรมดาทั่วไป มีเสาอากาศยาง 4 ต้น ซึ่งผมก็จะเสียบเข้าไป แล้วเดี๋ยวจะเปิดขึ้นมาให้คุณดูนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นหน้าต่างของ RF Explorer เหมือนเดิมเช่นเคยครับ เราก็จะมีตัวส่ง 4 ตัวขนาดนี้นะครับ ผมจะเปิดตัวที่ 1 เอ๊ะ ปุ่มอยู่ไหน ปุ่มอยู่นี่ <laughs> โอเค เราก็จะเห็นว่าตอนเปิดขึ้นมาเนี่ยมันมีเสี้ยนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยผมขอบอกเอาไว้ก่อนเช่นเคยว่าไอยอดที่สูงที่สุดเนี่ยคือคลื่นจากตัว Sennheiser IEM G4 ส่วนไอยอดที่เหลือเนี่ยครับให้ละเอาไว้ อันนี้เนี่ยมันเกิดจากที่ว่าตัว Spectrum Analyzer ของผมมันอยู่ใกล้กับเครื่องส่งมาก จนบางทีเนี่ยครับกำลังส่งที่มันส่งออกมา มัน overload ไปที่ตัว Spectrum นั่นเองให้เข้าใจตามนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเหมือนเดิมเลยครับ เปิดตัวที่ 2 ขึ้นมา ถูกปุ่มปะวะ ชิบหายละ ถูกปุ่มแล้วครับถูกปุ่ม อันนี้เป็นตัวที่ 2 ก็จะเห็นว่านอกจากที่จะมี 2 ยอด คราวนี้เนี่ยครับมันก็จะมีเส้นอื่นโผล่ขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับผมจะเปิดตัวที่ 3แล้วก็จะเปิดตัวที่ 4 ขึ้นมา ปุ่มอยู่ไหน โอเคโผล่ขึ้นมา 4 อันแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมขอทำให้กราฟมันดูหยาบลงนิดนึงเราจะได้เห็นค่าเร็วขึ้นรอสักครู่ โอเคหยาบขึ้นแล้วครับมันก็จะสวีปเร็วขึ้นนั่นเองทีนี้เนี่ยครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยก็คือตัวส่งทั้ง4ตัวถูกจูนความถี่ให้อยู่ห่างกันประมาณ1เมกะเฮิรตซ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับผมได้พูดเอาไว้แล้วในวิดีโอบล็อกตอนก่อนหน้าว่า เวลาที่เราเนี่ยเอาตัวส่งสัญญาณมาอยู่ใกล้ๆกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับอยู่ในที่ที่แคบๆจำกัดแบบนี้เมื่อสายอากาศหรือเสาอากาศเนี่ยมันอยู่ใกล้กันหรือถ้าเกิดว่าระยำที่สุดคือชิดกันมันก็จะส่งคลื่นจากเครื่องหนึ่งย้อนกลับไปเข้าอีกเครื่องหนึ่งแล้วมันก็จะไปผสมปนเปกับอะไรก็ตามที่อยู่ในเครื่องนั้นครับแล้วก็ปล่อยออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็วนไปวนมาอยู่ในนี้นั่นแหละทำให้เสี้ยนที่มันโผล่ขึ้นมานอกเหนือจากไอยอดสีต้นสูงๆที่มันมีระยะห่างเท่าๆกันเนี่ย เป็น intermod ถือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่อยากได้เพราะมันจะทำให้เวลาที่เราเอาอุปกรณ์ไร้สายที่ใช้ความถี่ย่านเดียวกันเอามาใช้ผสมโรงด้วยมันก็จะใช้ได้ยากลงเพราะว่ามันมี intermod โผล่อยู่แบบนี้นั่นเองทีนี้เนี่ยครับหลายคนก็จะบอกว่า แล้วซอฟต์แวร์ มันใช้งานได้หรือเปล่าซอฟต์แวร์ Sennheiser WSM อะไรอย่างนี้ผมบอกเลยครับว่าอันนั้นเนี่ย มันเป็นแค่เครื่องคิดเลข หน้าที่ของมันเนี่ยครับก็คือมันจะคำนวณว่าสมมุติว่ามีตัวส่ง ear อยู่4ตัวมีตัวรับไมโครโฟนอยู่5ตัวสมมุตินะในย่านความถี่นี้เราจะสามารถใช้ได้มากที่สุดกี่ช่องหรือว่าตามต้องการหรือไม่โดยที่เวลาที่เราจูนคลื่นไปมันจะไม่ได้ไปทับไอ้เส้นเสี้ยนที่โผล่ขึ้นมานอกเหนือจากสิ่งที่เราต้องการตามรูปที่คุณเห็นอยู่ณขณะนี้นั่นเองครับมันเป็นแค่เครื่องคิดเลขนะครับมันไม่ใช่อุปกรณ์ที่แก้ไข intermod มันแค่เลี่ยงไม่ให้คุณจูนไปทับ intermodulation แค่นั้นเอง และอย่างสุดท้ายครับที่ผมอยากจะให้คุณดูก็คือไอยอดของคลื่น4ยอดเนี่ยมันมีความแรงไม่เท่ากันครับทำไมมันจึงไม่เท่ากันเหตุผลมันง่ายมากเพราะมันไม่ได้ออกจากแหล่งกำจรคลื่นแหล่งเดียวกันนั่นหมายความว่าสายอากาศหรือเสาอากาศยางแต่ละต้นเนี่ยมันมีระยะห่างจากตัวเครื่องไปยังตัว Spectrum Analyzer ที่แตกต่างกันยังไม่พอนะครับมุมของเสาก้มเงยขนาดไหนก็มีผล และที่สำคัญครับ ตัวผมเองเนี่ยก็บังอยู่ด้วยทำให้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะไม่เท่ากันอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละครับ อันนี้เนี่ยเป็นข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่ง คุณลองจินตนาการดูว่าสมมุติคุณเนี่ยเอา in-ear monitor wireless ไปใส่ใน rack แม้ว่าคุณจะย้ายเสามาอยู่ข้างหน้าแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องด้านหนึ่งของไอตัว rack ใบนี้เนี่ยมันไปชิดอยู่กับผนัง แล้วก็อาจจะเป็นผนังคอนกรีตเสริมเหล็กอะไรอย่างนี้ ไอช่องตรงนี้เนี่ยครับที่มันชิดผนังเนี่ยแล้วเสาอากาศอยู่ตรงนี้ อาจจะมีผลต่อความเสถียรของคลื่นได้เมื่อเทียบกับไอตัวที่สายอากาศหรือเสาอากาศแม่งย้ายมาอยู่ตรงนี้นั่นเอง และนี่ก็คือที่มาครับว่าทำไมเราจึงต้องใช้ combiner ในงานที่เราจำเป็นจะต้องคาดการผลลัพธ์ได้ หรืองานมืออาชีพนั่นเอง ทีนี้ Sennheiser เนี่ยเขาก็มี combiner อยู่ 2 ตัว ซึ่งตัวที่ 1 ที่ผมจะเอามาโชว์ให้คุณดูก็คือ ชิบหายละ มันสูงเกินไป เดี๋ยวขอเอาไขควงไขก่อนนะ โอ้ย หนักชิบเป๋ง อันนี้ครับก็คือ Sennheiser AC41 เป็น Antenna Combiner ตัวล่างสุดของ Sennheiser อันนี้เนี่ยครับราคาเปิดอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทยังไม่ได้รวมใบพัดนะครับ ก็ถือได้ว่าแพงพอใช้ได้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าตัวของมันเนี่ยทำงานอย่างไรบ้าง แต่หลักๆแล้วเนี่ยครับต้องขอบอกก่อนนะฮะว่าในชุด 40,000 กว่าบาทเนี่ยมันมาแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็อีกกล่องหนึ่งเพียงแค่ว่ามันมี option ประกับที่ใช้สำหรับประกบ 2 ตัวให้มันอยู่ในพื้นที่ 1U ได้นั่นเอง ข้างหลังเนี่ยครับโอ้ยหนัก ไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญครับ นอกจากสัญญาณขาเข้าจากตัวส่ง in-ear monitor 4 รู แล้วก็ออก 1 รูแค่นั้นเองโดยสำหรับ Sennheiser เท่านั้นนะครับ ตัว AC41 จะจ่ายไฟ 12 โวลต์ออกมาทางสาย coaxial เพื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับตัวส่งได้ด้วย นั่นหมายความว่าถ้าคุณซื้อ combiner มาใช้ คุณจะประหยัดช่องเสียบปลั๊กไฟได้ 4 ช่องทันที เพราะว่าเราสามารถใช้อะแดปเตอร์ขนาดใหญ่เสียบเข้าไปที่ตัวนี้ แล้วก็ให้มันทำหน้าที่จ่ายไฟลงไปผ่านสาย coaxial ได้เลยนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ตอนนี้ครับผมได้ใส่อะแดปเตอร์จ่ายไฟเข้าไปที่ AC41 แล้วครับ เราจะเห็นว่ามีไฟติดนะฮะ ซึ่งไอ้ไฟตรงนี้เนี่ยก็บ่งบอกสถานะว่ามันพร้อมทำงานแล้วก็พร้อมจ่ายไฟเลี้ยงไปยังตัวส่ง ear monitor ถ้าเกิดว่าผมเอาไปเสียบที่ตัวส่งตอนนี้ คุณจะเห็นเลยครับว่าตัวส่งจะทยอยเปิดขึ้นมาเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ต่อพ่วงตัวต่อตัวอีกเลย ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมอ่ะ ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ถ้ากล้องไม่เห็นก็ต้องขออภัย เผอิญว่า มันไม่ค่อยมีคนมาช่วยถ่ายเท่าไหร่ ก็อาจจะได้แค่นี้แหละ อ่ะ ตอนนี้ครับผมก็จะมีตัวสายอากาศยางอยู่ต้นหนึ่ง เราจะไปเสียบที่ช่อง Output ของตัว AC 41 เรามาดูกันว่าในซอฟต์แวร์จะขึ้นอะไรมาให้เราเห็นบ้างปึ๊บ อันดับแรกเลยครับ คุณก็จะเห็นว่าตัวส่งสัญญาณ in-ear monitor ทั้ง 4 ตัวไอยอดที่สูงที่สุด 4 ยอดนั่นแหละครับ มันมีความใกล้เคียงกันมากขึ้น เพราะว่าในปัจจุบันนี้มันมีแหล่งกำจรคลื่นแหล่งเดียวนั่นเองครับ ก็คือไอตัวนี้นั่นแหละที่มันอยู่ในมือผมณขณะนี้ และมันก็รวมออกมา ดังนั้นมันก็จะต้องเท่ากันอย่างแน่นอน หรืออาจจะต่างกันบ้างเล็กน้อยครับ ตามสภาพของตัวสายอากาศว่ามันจูนมาที่ความถี่ใดเป็นสำคัญ แต่ว่าความต่างในหน้าจอลักษณะนี้เนี่ยครับต่างกันไม่เกินแบบ 2 dB 1 dB เนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างที่จะไม่มีผลต่อการใช้งานแล้วนั่นเอง อีกอย่างครับเราก็จะเห็นเลยว่า intermodulation เนี่ยไอ้พวกเสี้ยนๆทั้งหลาย มันหายไปครับ มันลดลงไปเยอะเลยครับ แน่นอนแหละว่าตัว in-ear monitor เนี่ยมันก็จะกวนกันอย่างนั้นนั่นแหละ แล้วก็ combiner ก็จะรวมกันไป แต่มันจะไม่ได้ตัด intermodulation ออกไปจนหมด มันก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างแต่มันจะลดความแรงของ intermodulation ลงจนอยู่ในจุดที่เราสามารถใช้งานความถี่ไอ้ช่วงแถวๆนั้นได้มีเสถียรภาพมากขึ้น หรือพูดง่ายๆครับ เราจะสามารถเอาพวก wireless microphone in-ear monitor ตัวอื่นมาใส่เพิ่มลงไป และใช้งานในช่วงความถี่เดียวกันได้มากขึ้น แล้วก็คำนึงถึงผลลัพธ์ที่ได้จาก intermod น้อยลงนั่นเองครับถือได้ว่าดีนะครับ AC 41 ตัวนี้อ่ะผมก็จะนิ่ง ๆ ให้คุณดูคลื่นอีกสักครู่ เพราะว่าหัวผมเนี่ยขยับไปขยับมาคลื่นมันก็จะเปลี่ยน ถือว่าสะอาดเลยครับ สะอาดมาก อันดับต่อไปครับ ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้วเขามี AC 41 มาให้ผม 2 ตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะลองเล่น ๆ ดู โดยการเอาสัญญาณจากตัวส่ง in-ear monitor 2 ตัวใส่ฝั่งนี้ อีก 2 ตัวใส่ฝั่งนี้ แล้วก็ปล่อยออกมาเป็นสายอากาศยางอีก 1 ต้น เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ผมจะให้คุณดูที่หน้าจออีกสักประมาณ 5 วินาทีก่อนที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้จำกันได้แล้วนะครับว่าเสี้ยนต่างๆเนี่ยมันจะมีประมาณไหนอะไรอย่างไร คราวนี้ครับผมได้ย้ายแล้วครับ 2 เส้นจากตัวส่งอยู่ที่ฝั่งนี้อีก 2 เส้นอยู่ที่ฝั่งนี้ แล้วเราจะมาดูกันครับว่าในกรณีที่เราเนี่ยใช้ combiner มากกว่า 1 ตัวมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็แม้ว่าเราจะมีตัวส่งแค่ 4 ตัวเท่าเดิมและใช้ความถี่เดิมก็ตาม ผมจะเริ่มเปิดจาก 2 ตัวก่อนนะครับ ผมจะไม่ได้ว่าตัวไหนเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาเองแหละ อันนี้ 2 ตัวนะครับอ่ะต่อไปผมจะเปิดเพิ่มอีก 2 ตัว เราจะเห็นเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยมันก็โผล่ออกมาแบบคือๆกันนั่นแหละ เราแทบจะจับคู่ได้เลยครับว่าตัวส่งตัวไหนไปใส่ที่ combiner ตัวไหนจากความแรงสัญญาณที่มันแตกต่างกันนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่น่าสนใจคือ intermodulation เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเยอะกว่าเดิมครับ แม้ว่ามันจะน้อยกว่าตอนที่เราเนี่ยยังไม่ได้ใช้ combiner เลย นั่นเป็นเพราะว่าแม้มันจะรวมออกมาเหลือแค่ 2 เสาจาก 4 ตัวส่ง หรือในกรณีที่เราใช้เต็มที่เนี่ยครับจาก 8 ตัวส่งเหลืออยู่ 2 เสา มันก็ยังไหลกวนไปกวนมาได้อยู่ดีครับ ผลผลิตที่ออกมาจาก combiner ตัวที่ 1 ก็รั่วไปกวนตัวที่ 2 ตัวที่ 2 ก็รั่วกลับมากวนตัวที่ 1 แล้วมันก็วนไปวนมาอยู่แบบนี้นั่นเองแต่มันจะดีกว่า ตอนที่เราไม่ใช้ combiner เลย อย่างเห็นได้ชัดตามที่คุณได้เห็นไปในช่วงแรกสุดนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเราก็จะเล่นต่อไปครับ นั่นก็คือผมจะใช้ Passive Combiner รวมสัญญาณจากไอ้2ต้นเนี้ยเหลือแค่ต้นเดียว แล้วเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอสักครู่ ตอนนี้ครับคุณก็จะเห็นแล้วว่าสัญญาณที่ออกมาจาก combiner ทั้ง 2 ตัวถูกประกบเข้ากับ Passive Combiner ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นสายหรือเสาอากาศยางแบบที่ผมใช้มาตั้งแต่ต้นนั่นเอง ผมก็จะเปิดขึ้นมาครับ ทีละตัวเรามาดูกันว่าคู่แต่ละคู่เนี่ยคราวนี้จะปฏิสัมพันธ์กันอย่างไรบ้าง คู่ต่อไป เราจะเห็นเลยครับว่า intermodulation เนี่ยแทบที่จะไม่ได้มีความแตกต่างจากตอนที่เราใส่ 2 ต้นแยกจากกันจาก combiner แต่ละตัวเลยใช่ไหมครับ คือมันดูแล้วมันไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญเลยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ ความแรงของสัญญาณที่เราต้องการเนี่ยมันจะลดต่ำลงมาประมาณ 3 เดซิเบล ซึ่งเป็นเรื่องปกติของการสูญเสียภายในตัว Passive Combiner อยู่แล้ว ทีนี้ครับ หลายคนก็จะสงสัยว่าแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเอามาทำอะไรกันแน่วะ มันดูไร้ประโยชน์ไร้สาระสิ้นดี ก็แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี combiner ที่มันรับสัญญาณเนี่ยได้แค่ 4 ตัว แต่คุณต้องการจะใช้ in-ear 8 ตัว คุณก็ต้องทำแบบนี้นั่นแหละ เพื่อย่นให้มันเหลือสายอากาศหรือว่าเสาอากาศใบพัด หรือว่า helical แค่ต้นเดียว เพื่อที่คุณจะได้สามารถคำนวณแล้วก็กะคาดการระยะทางใช้งานหวังผลได้ ในเวทีมืออาชีพนั่นเองครับ คือคุณจะไม่ใช้อันนี้ก็ได้ก็ดีครับ สัญญาณมันก็จะไม่ได้ loss ไปประมาณ 3 dB เพียงแค่ว่าคุณก็ต้องทำเสาแยกแหละใบพัดจากตัวที่1ใบพัดจากตัวที่ 2 อะไรอย่างนี้นะครับ และถ้าเกิดว่ามันมาวางชิดกัน มันก็เกิด intermod กัน เหมือนกับไอการที่ผมเนี่ยเอามาต่อหลังตูดของ combiner 2อัน แล้วก็โชว์ให้คุณดูเมื่อกี้นั่นแหละ ต่อไปครับต่อไป หลายคนก็จะสงสัยแล้วว่าโอ้ เนี่ย combiner เนี่ย มันมีแค่ 4 รูรับสัญญาณได้แค่ 4 ตัวส่ง แล้วถ้าเกิดว่าฉันต้องการจะใช้เยอะกว่านี้ ฉันจะต้องทำยังไง มีครับมีของโอ้โหของแรงมาให้ดูครับ และเราก็จะได้เจอกับ AC 3200 อันนี้คือ combiner ขนาด 8 Channel ครับ ใส่ตัวส่ง in-ear monitor ได้ทั้งหมด 8 ตัวพร้อมๆกัน สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ตัวเนี้ย 8 Channel คุณอาจจะคิดว่า อ๋อ ราคาคูณ 2 และ 4 เมื่อเทียบกับ AC 41 ไม่ใช่ครับ AC 41 ราคาอยู่ที่ 40,000 ต้นๆ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 120,000 บาท หน้าตาผมน่าจะดูจุกมาก จุกจริงครับราคานี้นะฮะ ถ้าคุณต้องการ 8 Channel คุณจ่ายแพงขึ้นไม่ได้ตามอัตราส่วน Channel ที่คุณจะใช้ สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่า ถ้าคุณสังเกตดีๆครับ 8 Channel เนี่ย มันดู well built มากอะ หนักมากนะครับ หนักชิบหายเลย ตัวมันเนี่ยน้ำหนักน่าจะไม่ต่ำกว่า 4 กิโล ทั้งตัวเป็นเหล็กเป็น heat sink ทั้งหมด เปิดออกมาแล้วเดี๋ยวคุณจะได้ยินพัดลมอันดังรื่มๆเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญครับ ทีนี้ครับเราก็จะเข้าสู่ part ที่ฟังแล้วอาจจะมึนๆงงๆได้ หลายคนก็คงจะสงสัยครับว่า Sennheiser AC 3200 เนี่ย มันแพงที่ไหนวะ ไอหาตัวละ120,000แล้วที่สำคัญคือ body แม่งก็หนักอะแดปเตอร์แม่งก็ใหญ่เท่ากับอิฐมอญทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ มันแพงแบบไม่น่าใช้เลย ผมบอกเลยครับว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแพงขนาดนี้ได้อย่างไร แต่มันมีเหตุผลที่ทำให้แพงอยู่ครับ เอาอย่างนี้ ตอนนี้ในมือผมเนี่ยก็คือ Passive Combiner ใช่ไหมครับ ผมโชว์ให้คุณดูแล้วสัญญาณจาก Combiner Active 2 ตัว AC 41 เมื่อกี้ เอามารวมกันออกมาเป็น 1 ต้น สัญญาณโดยรวมความแรงหายไปประมาณ 3 เดซิเบล ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแทนที่ตัว Combiner AC 41 เป็นตัวส่ง ear โดยตรงเลย เราก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่ มันก็หายไป 3 เดซิเบล สมมุติว่า ear ผมเนี่ยครับ 1 เครื่องเนี่ย มีกำลังส่งที่ตูดของมันที่ 50 มิลลิวัตต์ ถ้าผมต่อผ่าน Passive Combiner กำลังส่งที่โผล่มาอยู่แถวๆนี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 25 มิลลิวัตต์คือหารครึ่ง 3 เดซิเบลเท่ากับพลังงานเพิ่มขึ้น 1 เท่า หรือว่าลดลงครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะ combine ตัวส่งสัญญาณ 4 ตัวรวมเป็น 1 ผมก็ต้อง combine 2รอบใช่ไหมก็คือมีอันเนี้ย1รอบ อันเนี้ย1รอบใช่ไหมครับ แล้วก็ข้างบนอีก1รอบใช่ไหมคือมันต้อง combine ไปเรื่อยๆอ่ะ เราก็จะต้องเจอกับ loss ที่เยอะขึ้น ซึ่ง loss ในที่นี้เนี่ยครับผมก็บอกเลยว่า มันก็จะกลายเป็น 6 dB ถูกป่ะ อ่ะ 4 รวมเป็น 2 2 รวมเป็น 1 ก็ loss 6 dB คราวนี้เนี่ยครับกำลังส่ง ear ผมเหลือแค่ประมาณ 12.5 มิลลิวัตต์เท่านั้นเองนะครับจาก 50 และถ้าเกิดว่า ผมต้องการที่จะรวม 8 Channel เป็น 1 มันก็จะกลายเป็น 9 dB ครับ 8 เป็น 4 4 เป็น 2 2 เป็น 1 ใช่ไหม9 dB เนี่ย เหลือแค่เท่าไหร่เองอะโอ้โห 12.5 ใช่ไหม6 มิลลิวัตต์หน่อยๆ เหลือแค่ประมาณ 10%นิด ๆ จากกำลังส่งตั้งต้นของตัว ear monitor คุณนั่นเองครับ ทีนี้หลายคนก็จะบอกต่อบอกว่าแล้วคุณจะพูดเรื่องนี้ทำไม ก็ในเมื่อ Active เนี่ย เวลาเสียบเข้าไป ตอนปล่อยออกมาความแรงแม่งก็เท่าเดิม ใช่ครับถูกต้องครับ แต่ข้างในตัว Combiner เนี่ย มันมี Passive Combiner Circuit อยู่เต็มไปหมดเลยครับ ผมอยากจะโชว์ข้างในให้คุณดูมาก แต่ผมไม่กล้าเปิด เพราะว่าย่งเสงเขาก็ไม่ได้พูดว่าผมสามารถแกะของเขาได้หรือไม่ แต่ผมบอกเลยครับว่าหลักการทำงานของตัว Combiner พวกนี้เนี่ย สัญญาณขาเข้าจาก ear เข้ามาที่นี่ จะถูกเร่งกำลังส่งครับ เพื่อชดเชยการ combine ด้วยวงจร passive ภายในให้เรียบร้อยก่อน เช่นกรณีของ Combiner AC 41 ที่มัน combine 4 ช่อง มันก็จะถูก boost ขึ้นมาประมาณ 6 เดซิเบล แล้วมันก็จะสูญเสียระหว่างทาง แต่มันจะกลับมา 50 มิลลิวัตต์เป๊ะๆ หรือว่า Unity ที่หัวขาออกของมันพอดีนั่นเองไง กรณีนี้อันนี้ boost 9 dB ครับ 9 dB นี่แทบที่จะเป็นโอ้โห factor of 10 เลยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติเนี่ยผมเอากำลังส่ง 50 มิลลิวัตต์ใส่เข้าไปในนี้ มันจะ boost ขึ้นมาก่อนเลยครับ เกือบเกือบ 500 มิลลิวัตต์ แล้วก็สูญเสียระหว่างทางจากการ combine แล้วก็มาออกที่สายอากาศหรือเสาอากาศที่ถูกรวมมาแล้วนั่นเอง และการ boost ในลักษณะนั้นเนี่ย มันทำให้เกิดความร้อนสูงมากและใช้ไฟเยอะมาก เพราะมันจะต้องทำงาน boost สัญญาณ 9 เดซิเบลถึง 8 ช่องพร้อมกัน นี่คือสาเหตุว่าทำไมอะแดปเตอร์พวกนี้ มันต้องใหญ่ แล้วเครื่องต้องเป็น heat sink แต่มันยังไม่จบครับ คือลายวงจรที่มันอยู่ใน Combiner เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นภาครับสัญญาณแบบ wireless microphone พวก distribute อะไรพวกนี้เนี่ย มันง่ายครับ มัน low power แต่ในตัว Combiner เนี่ย มันเป็น high power ใช่ไหมจาก 50 กลายเป็น 500 เกือบ 500 อย่างที่บอก แล้วมันวิ่งอยู่ข้างในตามลายวงจรทองแดงอะ่ะ เขาต้องออกแบบระวังมาก ๆ ครับ เพื่อไม่ให้สัญญาณที่มันถูก boost ขึ้นมาแล้วประมาณ 9 dB เนี่ย มันรั่วไปกวนช่องอื่นแล้วเกิด intermod ภายในในนี้นั่นเองไงครับ อีกเอกสิทธิ์หนึ่งของ Combiner AC 3002 หรือ Combiner 8 Channel ของ Sennheiser ก็คือ มันจะสามารถใช้งานกับ in-ear monitor รุ่นสูงของ Sennheiser เช่นพวก IEM 2000 ได้อย่างสบายๆ พวกนั้นเนี่ยครับกำลังส่งเนี่ยจะส่งออกมาได้สูงสุดที่ประมาณ 100 มิลลิวัตต์ ถ้าเกิดว่ามันออก 100 มิลลิวัตต์ โดนไอ้นี่เข้าไป 9 dB แม่งข้างในแต่ละช่องนี่เกือบ 1 วัตต์เลยนะครับ เยอะชิบหายเลยเครื่องน่าจะร้อนน่าดู แต่มันออกแบบมาสำหรับ wireless in-ear monitor ที่เป็นตัวบนของ Sennheiser จริง ๆ และมันก็สามารถทำงานได้ แต่ถ้าเกิดว่าผมเอาพวก Sennheiser IEM 2000 เปิด 100 มิลลิวัตต์อัดเข้าไปกับ AC 41 เครื่องมันก็ไม่น่าพังครับ แต่ว่ามันน่าจะมีharmonic มีอะไรที่สกปรกโผล่ออกมาจนกระทั่งเราแทบที่จะไม่สามารถใช้งานมันได้ในชีวิตจริงนั่นเอง แต่มันอาจจะใช้ได้ก็ได้ครับ มันก็แล้วแต่หลายปัจจัย ซึ่งผมจะขอละเอาไว้นะครับ เรื่องพวกนี้เนี่ยพูดใน video blog ตอนเดียวมันไม่จบ ข้างหลังของมันครับ same same เนี่ยมีแค่รู BNC 8 รู แล้วก็มีรู output 1 รู มีแค่นี้เองแล้วตัวนี้ครับ รันทดหน่อยนะครับ ไม่ได้จ่ายไฟ DC เลี้ยงเครื่อง Sennheiser IEM G4 นะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อมันขึ้นมาครับ แล้วก็จะเปิดให้คุณดู เราก็จะได้เห็นผลลัพธ์ไปพร้อมกัน ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ รอกันหน่อย ไหนๆก็จะได้ลองละ ตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับ ผมเสียบ BNC เป็น coax ใส่ไปที่ตัว ear monitor นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่อง แต่ผมขออนุญาตไม่เปิดให้คุณเห็น เพราะว่าแค่ผมอยู่ตรงนี้ เอาเครื่องวางไว้ที่หน้าอก คุณก็จะได้ยินแล้วว่ามันเป็นเครื่องดูดฝุ่นชั้นดี ดังชิบหายเลยครับ <laughs> พัดลมมันแรงมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันคือ ear monitor ที่ต้อง gain ขาเข้าถึง 9 dB ได้ 8 ช่องพร้อมกัน มันใช้ไฟเยอะมาก พัดลมแม่งอย่างคึ่มเลย แต่เรามาดูที่กราฟกันดีกว่าครับ เราจะเห็นนะครับว่าความสม่ำเสมอของกราฟเนี่ยมันก็อยู่ในจุดที่โอเคแหละ ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้อยู่ แต่ว่าผมจะขออนุญาตเอาเครื่องวางทิ้งไว้เฉยๆ ให้คุณดูตอนที่มันนิ่งๆหน่อยก็แล้วกัน คุณจะเห็นเลยครับว่า intermod ตอนนี้เนี่ยมันน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี่แหละครับ combiner คุณภาพโคตรดี และที่มันดีแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าตัวมันเนี่ยรับกำลังส่งจากตัว in-ear monitor ต้นทางได้สูงถึง 100 มิลลิวัตต์ด้วย มันก็เลยทำงานได้แบบ linear มากขึ้นโดยที่ไม่มีความผิดเพี้ยนนั่นเอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เนี่ยเสี้ยนมันน้อยลงจริงๆนะครับ มันน้อยลงโดยที่แบบน่าทึ่งเหลือเกินอะถ้าเกิดว่าตัวรับหรือว่า Belt Pack in-ear monitor มันอยู่ห่างจากไอตัว combiner ตัวนี้หรือว่าสายหรือเสาอากาศที่ออกจาก combiner ตัวนี้สักประมาณ 3 เมตรขึ้นไป Receiver หรือ Belt Pack Ear แทบจะมองไม่เห็น Intermodulation แล้วนะครับ ถือได้ว่าเป็น combiner ที่มันแพงและมันทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างจริงๆ แม้ว่าเราจะเทียบกับ AC 41 ของ Sennheiser ซึ่งได้รับการยอมรับจากทั่วโลกอยู่แล้วว่า มันเป็น combiner เกรดมาตรฐานงานมืออาชีพ โอ้แต่กูไม่ไหวอะเราเห็นกันแล้วเนาะว่ามันมีดียังไง แต่ผมต้องปิดแล้วล่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมตะเบงแข่งสิ่งพัดลมไม่ไหว ท้ายที่สุดนี้ครับต้อง jump cut เลยแม่งหนักเกินไปจนเมื่อกี้ข้อศอกไม่ใช่ข้อศอกสิตัวไหล่ขวาผมตะคริวแดกนะฮะเครื่องนี้มันหนักเกินไป ก็ท้ายสุดนี้ขอขอบคุณย่งเสงเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้ผมยืมของมาเยอะขนาดนี้หมดนี่ราคาขายรวมกันนี่ก็เกิน 7-8 แสนแล้วนะครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้โชว์ให้คุณเห็นแบบในที่จริงในสถานที่จริงอะไรอย่างไรเท่าไหร่แต่ผมบอกเลยครับว่า เรื่องพวกนี้เนี่ยมันคาดการณ์กันได้ ถ้าคุณมีประสบการณ์ คุณมีความรู้ คุณมีอุปกรณ์ตรวจวัด คุณเข้าใจดีว่าคุณกำลังเจอกับอะไร RF ไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่บางครั้งอาจจะเสียเงินมากกว่าที่คุณวางแผนเอาไว้ เวลาที่คุณยังไม่ได้รู้ว่าคุณกำลังเจอกับอะไรนั่นเอง สวัสดีครับ